สวัสดีครับน้องๆครับวันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำ คอร์สเตรียมสอบ นะครับเจ้าพนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และ นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ในสองตำแหน่งนี้นะครับ มีพรบ นะครับที่ใช้สอบอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งคอร์สนี้เราจะรวบรวมนะครับ หลักวิชาการทั้งหมดนะครับที่ใช้ในการสอบนะครับขอบเขตของการสอบทั้งหมดนะครับ เอาไว้ในคอร์สนี้นะครับ ซึ่งเป็นคอร์สที่รวบรวมนะครับ ความรู้นะครับ แล้วก็ หลักพรบกฎหมาย ระเบียบวิธีการต่างๆนะครับ ในการสอบนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในคอร์สนี้นะครับ ทางเพจขวัญแก้ววิชาการนะครับ ได้จัดขึ้นมานะครับ เพื่อตอบสนองนะครับต่อความต้องการนะครับของ น้องๆนะครับ ที่จะ เตรียมสอบเป็น ข้าราชการนะครับ ในส่วนของตำแหน่งนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ และก็เจ้าพนักงานส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น เดี๋ยวพี่นะครับจะขอสรุป แบบคร่าวๆนะครับ ว่าในคอร์สนี้เราต้อง เรียนนะครับ แล้วก็สร้างความรู้ความเข้าใจเจาะประเด็นนะครับ เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ที่จะใช้ในการสอบในครั้งนี้นะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือ พระราชบัญญัติ บริหารราชการแผ่นดินนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะสอบหน่วยงานไหนราชการไหนนะครับ พรบริหารราชการแผ่นดินนะครับสำคัญนะครับ บ่งบอกถึงการบริหารราชการแผ่นดินโดยรวมนะครับ พรบต่อไปนะครับ พรบจัดตั้งนะครับพรบจัดตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ มีพรบอบตนะครับ พรบเทศบาลนะครับ แล้วก็พรบอบจนะครับ อันนี้ เป็นพรบหลักเลยนะครับที่ เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ที่จะต้องใช้ในการทำงานนะครับของนักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และก็ เจ้าพนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ จะนอกนั้นนะครับก็ยังมีพรบกระจายอำนาจนะครับ ที่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกรอบหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดพรบกระจายอำนาจขึ้นมานะครับ พรบต่อไปนะครับ คือพรบระเบียบข้าราชการพลเรือน คล้ายๆ พรบเกี่ยวกับงานบุคคลของข้าราชการพลเรือนนะครับ ความรู้ทั่วไปนะครับ เกี่ยวกับภารกิจของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ก็จะมีโครงสร้างของกรมครับ พันธกิจวิสัยทัศน์อะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับกรมนะครับ อันนี้ก็อยู่ในคอร์สนี้หมดนะครับ เพื่อน้องๆที่ได้จำแล้วก็นำไปสอบได้นะครับ ไปตอบได้ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีรัฐธรรมนูญแห่ง ราชอาณาจักรไทยนะครับ ก็จะออกเป็นบางหมวดนะครับ ในส่วนของ นักส่งเสริมและก็เจ้าพนักงานนะครับ ที่เกี่ยวกับท้องถิ่นนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม พรบข้อมูลข่าวสารนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ ระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น นะฮะ พรบจัดซื้อจัดจ้างนะครับ พระราชบัญญัติวิธีงบประมาณนะครับ ในคอร์สนี้ก็จะรวบรวมมาให้น้องๆทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะให้น้องๆได้เข้าใจ พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารบ้านเมืองที่ดีนะครับ อันนี้ออกทุกหน่วยงานครับ ไม่ว่าจะกรมกองไหนเปิดสอบนะครับ ใช้หมดนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณนะครับ ซึ่งในการเปิดสอบนะครับ งานสารบรรณสำคัญมากนะครับ และก็ออกสอบเยอะพอสมควรนะครับ ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนะครับในคอร์สนี้นะครับ ถือว่าครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมหมดนะครับ ทั้ง2ตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพนักงานส่งเสริม การปกครองท้องถิ่น หรือ นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น องค์ความรู้ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของคอร์สนะครับ ที่เราจะ ได้ทำการเรียนการสอนกันนะครับ ก็จะประมาณอยู่เดือนกว่าๆที่เราต้องเรียนต้องสอน แล้วก็ มีเทคนิควิธีการจำนะครับ ที่น้องๆเชื่อได้เลยนะครับ ว่าเมื่อเข้ามาติวคอร์สนะครับติวเตรียมสอบคอร์สของพี่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นอ่านหนังสือ ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือก็ได้นะครับ เพราะว่าเราสมัครติวคอร์สมาแล้วนะครับ ถ้าน้องๆนะครับ คนไหนสนใจนะครับ คอร์สนี้นะครับ นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ และเจ้าพนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับ ก็สามารถนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ ตามที่อยู่ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าส่งเสริมยังไงนะครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับ ก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับ ที่เพจขวัญแก้ววิชาการนะครับ หรือทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ในการแนะนำคอร์สวันนี้นะครับ ก็ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับผมครับ สวัสดีครับ